แซ่บเผ็ดร้อนถึงทรวงอกแน่นอนจ้าโดนๆกันไปเลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะมาค่ะวันนี้นะคะมากับอีกหนึ่งจานบ้านๆปลาช่อนทอดผัดพริกแกงใส่หน่อไม้ดองจ้าอือหือมันเป็นอะไรที่แบบว่าหน่อไม้ดองเนาะโอ้ยบรรยายไม่ถูกมันเป็นแบบว่ามันอยากกินอ่ะเออแค่พูดถึงก็น้ำลายหกแล้วอ่ะเออน้ำลายแตกเนี้ยค่ะค่ะวัตถุดิบนะคะที่การใช้ค่ะก็จะเป็นปลาช่อนค่ะนี่เลยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะตามลำตัวเลยหรือใครจะหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้ค่ะแล้วแต่นะคะหน่อไม้ดองค่ะล้างทำความสะอาดพักให้สะเด็ดน้ำจ้าปริมาณตามชอบนะคะต่อไปก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดประมาณสองช้อนแล้วก็ใส่กะปิด้วยมันจะได้หอมเพิ่มสีสันค่ะพริกชี้ฟ้านะคะใบมะกรูดฉีกค่ะเท่านี้เองค่ะกับข้าวง่ายๆกับข้าวบ้านๆค่ะไปค่ะลงมือทำกันจ้า ตั้งกระทะค่ะติดแก๊สนะคะก่อนอื่นค่ะการจะเอาปลาช่อนมาทอดก่อนนะคะค่ะใส่น้ำมันนะคะใส่เกลือค่ะเล็กน้อยค่ะเพื่อที่ว่าทอดปลาออกมาแล้วปลามันจะได้สวยๆไม่ติดกระทะค่ะที่สำคัญนะคะปลาพอเวลาล้างซับน้ำให้แห้งค่ะเพื่อลดการกระเด็นเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมันเยอะเพราะว่าน้ำมันมันแพงอยู่ค่ะน้ำมันร้อนจัดได้ที่เบาไฟลงค่ะใช้ไฟกลางๆในการทอดนะคะปลาช่อนค่ะใส่ลงไป ใส่ในตอนแรกอ่ะต้องเล็งให้ดีเลยนะให้เขาอยู่ท่าไหนก็คือมันท่านั้นเลยมันกลับไม่ได้เลยอ่ะมันจะติดนุบอยู่กับกระทะเลย แหมเป็นคนแบบใจแน่วแน่มากแล้วเราก็ไปกลับไปขยับไปได้นะถ้าเราไปกลับไปขยับปุ๊บเละทันที บอกเลยค่ะ ปล่อยใจเขาไปก่อนค่ะปล่อยเขาไปค่ะนี่อ่าพอเวลาเราใส่อะใจเราไม่นิ่งไง <laughs> ปลามันก็กระจัดกระจายไม่เป็นไรค่ะตามใจท่านไปก่อนนะคะ ค่อยๆทอดไปให้เหลืองสักซีกหนึ่งก่อนนะคะค่อยกลับด้านเขานี่ค่ะแค่โยกกระทะแบบนี้ก็ปลาลื่นไหลแล้วค่ะเห็นไหม ลื่นไหลล่องลอยแล้วนะคะ ค่ะเราก็จะมากลับด้านกันค่ะ อ้าวขยับได้หมดแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ กลับเลยค่ะไอชิ้นไหนที่มันไม่ติดกันเราก็กลับก่อน ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะการจะทอดให้เหลืองๆแต่ว่าปลาช่อนอะถ้ามันทอดแห้งเกินอะมันก็จะมีความแบบแข็งแข็งเกินมันก็จะไม่น่ากินนะคะการจะทอดให้มันมีความเหลืองมีความกรอบข้างนอกนุ่มข้างในอ่ามันยังจะมีความแบบอ่านุ่มๆอยู่นะคะ ค่ะประมาณนี้จ้าทอดปลาได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวกันจะเอาปลาขึ้นค่ะ ค่ะเราก็จะได้ปลาช่อนทอดหน้าตาแบบนี้ค่ะยังจะมีความกรอบนอกนุ่มในแบบนี้เลยค่ะเตรียมไว้จ้าพักไว้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะการก็จะเทน้ำมันออกเหลือไว้นิดหน่อยค่ะสำหรับผัดนะคะหลังจากนั้นเราก็เอาพริกแกงกับกะปิค่ะลงไปผัด ใช้ไฟอ่อนๆในการผัดพริกแกงนะคะ พริกแกงหอมฉุยได้ที่แล้วนะคะ อีกหนึ่งวิธีค่ะทำให้ผัดออกมาแล้วมีรสชาติแบบว่า อร่อยกลมกล่อมแน่นอนจ้า การจะใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดนะคะ ลงไปผัดกับพริกแกงด้วยเลย ประมาณครึ่งช้อนนะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องเยอะนิดเดียว ผัดให้แบบว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรอะพริกแกงมันมีความหอมมีความชวนกิน แล้วก็มันมีรสชาติขึ้นมานะคะ นี่พอเวลาเราผัดจริงๆอ่ะมันจะได้ไม่ต้องปรุงรสชาติเยอะเราก็จะทำให้พริกแกงอ่ะมันมีความเข้มมันมีความหอมโอ้โหมันมีความอร่อย <laughs> ประมาณนี้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นการก็จะใส่ หน่อไม้ดองค่ะลงไป ผัดค่ะ เติมน้ำเปล่านะคะเล็กน้อยค่ะ บอกเลยค่ะแซ่บมากใครที่ต้องการแบบว่าอยากจะกินแบบอะไรเผ็ดๆแซ่บๆนะเมนูนี้โดนมากโดนจริงๆเลย เติมน้ำเปล่าค่ะ ผัดให้มันแบบว่ามีน้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะไม่ให้มันแห้งจนเกินไปอะค่ะ ปรุงแต่งรสชาตินะคะกันจะใส่น้ำปลาค่ะประมาณสองช้อนนะคะ ผงนัวค่ะหรือผงชูรสนะคะใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะให้มันกลมกล่อม ปรับแต่งรสชาตินะให้มันมีออกเค็มๆมีหวานนิดๆค่ะรสชาติได้ที่แล้วค่ะ ใส่ปลาช่อนลงไปเลยจ้า คลุกเคล้าเลยค่ะผัดเลยนะคะ บอกเลยค่ะเป็นอีกหนึ่งจานที่อร่อยมาก ในส่วนของหน่อไม้ดองนะคะใครชอบเยอะสามารถใส่ได้เลยค่ะใส่ได้เยอะๆเลยนะของการมีเท่านี้ค่ะค่ะประมาณนี้นะคะผัดจนทุกอย่างเข้าที่ได้ที่ได้ทางรสชาติลงตัวแล้วนะคะการก็จะมาใส่ในส่วนของใบมะกรูดฉีกกับพริกชี้ฟ้าค่ะลงไปนะคะ การจะผัดให้มีน้ำแบบคลุกคลิกแบบนี้นะคะการจะไม่ให้แห้งค่ะแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะจะทำให้ปลาค่ะมีความนุ่มมีความชุ่มมันจะไม่แข็งกระด้างแล้วก็มันก็จะเข้าเครื่องอ่าเครื่องแกงนะคะเข้าเครื่องแทรกซึมเข้าไปในชิ้นปลาค่ะเอาค่ะประมาณนี้ค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า ผัดพริกแกงปลาช่อนทอดใส่หน่อไม้ดอง รับรองค่ะทำแบบนี้นะคะ ปลาช่อนไม่มีกระด้างไม่มีแข็งแน่นอนค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าชุ่มๆรสชาติชุ่มๆเครื่องแกงนะคะ แทรกซึมเข้าไปในเนื้อปลาเลยจ้า อ้าวนี่เลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆมานะแซ่บเผ็ดร้อนถึงทรวงอกแน่นอนจ้า โดนๆกันไปเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ